แนะนำมือใหม่จุดตะเกียง จุดยังไงไม่ให้ไฟลุกวูบวาบน่ากลัว จุดตะเกียงง่ายขึ้น ถ้าคุณรู้จักสามเสียงนี้ หนึ่ง จิก สอง ฟีด สาม ฟอร์ด จิกคือเสียงเปิดวาล์วครับ ฟีด คือเสียงลมครับ ฟอร์ดคือเสียงน้ำมันครับ จิกฟีดฟอร์ดจำง่ายๆ เราต้องจุดก่อนฟอร์ดเสมอ เราต้องจุดไฟก่อนฟอร์ดเสมอนะครับ ถ้าปล่อยให้เลยไปมากกว่านั้น ไฟท่วมตะเกียงแน่นอนนะครับ โดยพื้นฐานการจุดตะเกียงน้ำมันวาล์วเดียว เราจะต้องจุดไฟรอไว้ก่อนก่อนที่เราจะเปิดวาล์วอันนี้คือพื้นฐานที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรารู้ถึงจังหวะของน้ำมัน มันจะทำให้เราจุดไฟง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ จุดนะครับ เสียบเข้าไป พร้อมจุด จุดไฟ จิก ฟีด ฟอร์ด ติดแล้วครับ แล้วเราก็ control ไฟ อย่าให้ไฟ อย่าให้น้ำมันมันพุ่งเกินไป ติดแล้วครับ จิกฟีดฟอร์ดเป็นข้อสังเกตในการกำหนดระยะเดินทางของน้ำมัน จุดสังเกตนี้จะทำให้เราควบคุมจังหวะการจุดตะเกียงได้ง่ายขึ้น และจะทำให้เราไม่กลัวในการจุดตะเกียงนั่นเอง เพราะว่าเรารู้แล้วว่าจังหวะไหนคือจังหวะที่มันพ่นน้ำมันออกมา นั่นคือจังหวะฟอร์ด เพราะฉะนั้นเราต้องจุดก่อนฟอร์ดเท่านั้นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อควรระวังก็คืออย่าไปเปิดเล่นก่อนที่เราจะจุดไฟในครั้งแรก เพราะว่าถ้าเราไปเปิดวาล์วเล่น มันจะทำให้น้ำมันมันพุ่งขึ้นมาค้างอยู่บริเวณท่อเจน เวลาที่เราจะจุด พอเปิดวาล์วน้ำมันล้วนๆจะพุ่งออกมานะครับ จะทำให้ เปลวลุกท่วมตะเกียงนะครับ ดูน่ากลัว นั่นคือข้อควรระวังนะครับ อย่าไปเปิดวาล์วเล่นในขณะที่เรากำลังจะจุดตะเกียงนะครับ เดี๋ยวน้ำมันมันจะท่วมนั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งพฤติกรรมของตะเกียงนะฮะวิธีการจุดเขามีความช้าและเร็วไม่เท่ากัน บางครั้งจิกและฟอร์ดอาจจะมาพร้อมกัน ก็เป็นไปได้ในตะเกียงบางดวง ถ้าตะเกียงดวงไหนที่น้ำมันกับลมมาพร้อมกัน ให้เราจุดรอไว้เลยตั้งแต่ก่อนที่เราจะเปิดวาล์วนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดวาล์วพอเปิดวาล์วปุ๊บมันติดเลยแน่นอนนะครับ spark แรกมาก่อนแน่นอนนะครับ นั่นคือพฤติกรรมของตะเกียงแต่ละดวงจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ จุดตะเกียงให้มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ